<laughs> น่ารักมากวันนี้ครับ ขอบคุณอะไรฮะ ขอเพลงอีกแล้วนะครับ หัวใจเพรียกหา โอ้ โอ้ โอ้ละเนอ แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกว้าวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ ขอบคุณครับ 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 โอเคนะฮะ หัวใจเพรียกหาอ่ะคนที่ขอไปไหนแล้วล่ะ เอาไปนั่งแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝากจับมือด้วย มีคนฝากจับมือด้วยอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะ นะฮะ สนุกกันไหมฮะ อยากเล่นน้ำสงกรานต์กันหรือยัง อยากเปียกกันหรือยัง ฮะ ผมได้ยินเสียงเด็กน้อยคนไหนบอกว่าอยากแล้วครับ ไหนขอดูมือหน่อยได้ไหม โอ้มีปืนด้วย มีปืนให้ไหมเดี๋ยวจะไปยิงกับน้อง ขอบคุณครับ แม่ปวดหลังอุตส่าห์มาเลย ผมต้องทำยังไงแม่ แม่ลงน้ำไหมครับเผื่อหาย ผมต้องเป่าคาถาให้นะครับ มันจะมีคาถาไหนที่ทำให้คุณแม่ปวดหลังได้แหละครับเนี่ย ผมต้องไปวัดไหนแล้วเนี่ย โอมเหรอฮะ โอม จะเป่าคาถาให้หายปวดหลังเพียง หายยังฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ หายเลยใช่ไหม ขอบคุณครับ ไม่ต้องเป่าก็เห็นหน้าก็หายแล้ว8 ริ้ว โอ้ต้องมี8 ริ้วด้วยนะ คุณแม่8 ริ้วนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ น่ารักมาก อ่ะ มาสนุกกันต่อดีกว่าครับ